ได้
โอ้โห โลกกลมจังเลยเนาะเดี๋ยวนี้เซเลบเขารับงาน MC ด้วยเหรอครับ
เซเลบอะไร ฉันเคยพูดสักคำไหมว่าฉันเป็นเซเลบ
อืม
มโนเอาแล้วนี่มาทำอะไร รับจ็อบเหรอ
ก็เห็นอยู่
ใช้ได้นี่ได้มาถ่ายงานคอนโดใหญ่ๆด้วย ถ้างั้นก็แปลว่า
อืม
มีเงินจ่ายค่าหน้าจอมือถือฉันแล้วใช่ไหม
ไหนบอกไม่เอาไง
นายได้งานก็แปลว่านายได้เงินเพราะฉะนั้นก็ จ่ายมา
อืม ดูปากอีกครั้งนะครับ ไม่มีไม่จ่ายเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำเอ้ยทำเอ้ยทำอะไรอ่ะ
เอามานี่เอามานี่
ไม่ให้
เอามา
เอ้ย ไม่ให้
นี่มานี่มานี่มานี่
เอ้ยอะไรล่ะเอ้ยอะไรล่ะ
เอามาฉันบอกให้เอามาไง
ไม่ให้ บอกว่าไม่ให้ไง
เอามานี่
โอ้ยไม่ให้
เอามานี่ ฉันบอกให้เอามา
นี่ถ้ามีคนเห็นคุณกับผมอยู่ท่าเนี่ย เขาจะคิดว่าเราทำอะไรกันนะ
ใครจะคิดยังไงก็ช่าง
อืม
เอามา เอามา
บอกแล้วไงว่าไม่มี
กระจอก
เออ <laughs> กระจอกเหรอวะ มองพี่เขยผมทำไม
พี่เขย
อืมพี่วีอ่ะ เป็นสามีของพี่สาวผม ไอคนที่คุณด่ากระจอกเมื่อกี้ไง
พอดีว่าฉัน มีธุระ ต้องไปงานต่อ
จอก